อืม ฮะ เปิดสิ โอ้โห แน่นหนา อ้าย สลัดโรล ขออนุญาต อืม ซอส อืม หอม อา ชวบ ปูอัด เครื่องแน่น ชวก อืม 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 ออกเปรี้ยวๆหวานๆนะ ซอสเป็นครีม อืม จุ่ม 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 อุ๊ย ร่วงข้าวโพด ว้าว หก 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 อืม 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 ข้าวโพดกรอบหวาน อืม ครีมซอสออกเปรี้ยวๆ อืม อืม แฮม ดีเลยอ่ะ <laughs> ดีเลยอ่ะ อืม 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 ไส้กรอก <laughs> อืม ไส้กรอกก็อร่อย อืม ขอไส้กรอกเค็ม แบบช่ำๆ อร่อย